สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือข้าวห่อสาหร่ายนะครับ เถ้าแก่แกทำให้ เลิกงานมาแกก็โทรศัพท์ไปให้ผมไปเอาเลยครับ แกบอกว่าลองชิมดูฝีมือ พอจะเปิดร้านได้หรือเปล่า ผมดูสีสันแล้วก็น่าจะอร่อยครับ ข้าวห่อสาหร่าย ดูแล้วก็เหมือนกับที่ว่าเขาขายตามร้านค้าเลยครับ เถ้าแก่ก็มีฝีมือทำเหมือนกันครับ เพิ่งจะรู้ว่าแกทำอาหารแบบนี้ได้ รสชาติน่าจะอร่อยครับ เพราะว่าดูสีสันแล้ว สีสันน่ากิน ก็มีสาหร่าย มีข้าว มีไข่ มีปลาทูน่านะครับ ด้านใน สีสันงามตาเลยครับ ข้าวห่อสาหร่าย ทำงานเหนื่อยๆมาเถ้าแก่เรียกไปเอาแบบนี้ก็ หายจาก หายจากการเพลียงานเลยครับ แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็ต้องดูต่อไปนะครับ